ทดสอบเตาอบชุดที่148นะครับ ก่อนอื่นก็เสียบปลั๊กไฟนะครับแล้วก็เปิดวาล์วที่ถังแก๊ส นะครับ แก๊สก็จะไหลเข้าสู่หัวเผากดปุ่มเปิดครับ นะครับ เสียบก็เปิดไฟนะครับ เปิดซ้ายแล้วค่อยเร่งวาล์วแป๊บเดียวติดแล้ว เร่งลดวาล์วได้ตามต้องการ ดูเปลวไฟ ความร้อนที่จะเข้าสู่หัวเผานะครับ จะมีมอเตอร์เป็นพัดลมดูดความร้อนเข้าสู่ผ้าใบ ผ่านผ้าใบแล้วก็มาหาห้องอบนะครับก็จะดันตัว เป็นความร้อนนะดันตัวจากล่างขึ้นบนมาเป่าวัตถุดิบของเรา สังเกตความร้อนนะครับได้จากอุณหภูมิหัวอุณหภูมิ นะครับ จะค่อยๆขึ้นนะครับ ถ้าจับผ้าใบนี่ก็จะอุ่นๆถ้าอุ่นๆก็จะเร่งความร้อนได้เพิ่มขึ้นอีกก็ปรับเร่งวาล์วนะครับ กำลังดีครับ ดี ปล่อยวัตถุดิบอบไปครับ จนแห้ง นะครับ สุดท้ายถ้าต้องการปิดก็กดปุ่มปิดนะครับที่สวิตช์เดียว นะครับ แก๊สก็จะตัดมอเตอร์ก็จะหยุดนะครับสุดท้ายก็ ปิด ถังแก๊สก็เป็นอันจบขั้นตอน นะครับ